ข้าวก็ไม่มี
สวัสดีครับ <coughs> ขออภัยครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ เป็นวันร่ำวันรวยนะครับผม วันร่ำวันรวยวันโชคดีนะครับ วันนี้วันที่ หนึ่งนะครับเดือนเจ็ด ปีหกห้านะครับตรงกับวันศุกร์นะครับผม ซึ่งเป็นวันที่ กองสลาก จะออกสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้นะครับผม ก็ก่อนจะดูตัวเลขกันนะครับก่อนจะตัวตัวเลขกันนะครับ ก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ ก็มาดูกันเลยครับ สำหรับ ฮานอยนะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับผม เรามาดูย้อนหลังกันก่อนนะครับ วันนี้จะมีสอง สองแนวทางนะครับลาวพัฒนาแล้วก็ ลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยนะครับ ก็งวด เมื่อวานนี้นะครับงวดเมื่อวานนี้นะครับ สำหรับรอบปกตินะครับ รอบปกติใครที่ลงทุนรอบปกติจะโชคดีนะครับคือ ออกเจ็ดสองล่างนะครับผม เจ็ดสองล่าง รูดก็พลาดนะครับรูดวันนี้พลาดนะครับผม แต่จับคู่เข้าวินนะครับเจ็ดสอง ส่วนรอบอื่นๆนะครับรอบ พิเศษแล้วก็รอบ วี ไอ พี หลุดนะครับสำหรับวันนี้หลุดสำหรับเมื่อวานนี้หลุดนะครับ ส่วน ของวันนี้นะครับส่วนของวันนี้ฮานอยวันนี้นะครับวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกห้านะครับผม ก็รูดนะครับรูดบนอยู่ที่ เก้ากับหนึ่งนะครับรอบปกตินะครับเน้นที่เก้านะครับเน้นที่เก้านะครับผม ส่วนจับคู่ นะครับจับคู่ก็จะได้แปด สาม สาม สี่ แปด สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์นะครับ สามตัวก็จะเป็น สาม เจ็ด สองแล้วก็ มัดรวมสามนอยนะครับมัดรวมสามนอยนะครับ เน้นรอบปกตินะครับ ใครจะ ใครชอบรอบไหนก็เอาไป ลงทุนและเสี่ยงโชคได้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นรอบปกติกับรอบ V นะครับจะมาบ่อยนะครับผม คือรอบรอบ วี พี ก็เข้ากับทุกวันนะครับ ทั้งรูดทั้งจับคู่นะครับผม แต่วันนี้เมื่อวานนี้นะครับหลุดนะครับ สำหรับ ของวันนี้นะครับฮานอยสำหรับของวันนี้ ของฮานอยวันนี้นะครับ จะแอดมีความมั่นใจนะครับว่าจะต้องมานะครับต้องมานะครับ โดยเฉพาะเลขรูดนะครับวันนี้ต้องมาแน่นอน ส่วนจับคู่ก็ไม่ ไม่น่าจะพลาดนะครับไม่น่าจะพลาดนะครับ ก็คงจะ มีเฮกันนะครับผม สำหรับฮานอยวันนี้นะครับ ก็มาดูแนวทางของ ลาวพัฒนากันต่อนะครับ ลาวพัฒนานะครับ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้นะครับ วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกห้านะครับผม รูดก็คือ เจ็ด กับสองนะครับเน้นที่เจ็ดนะครับเน้นที่เจ็ดนะครับผม ส่วนจับคู่นะครับจับคู่ก็จะได้สอง สี่ สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก สี่ เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับ ส่วนสี่ตัวกับสามตัวนะครับก็คือสอง เจ็ด หก สี่ สอง สี่ หก เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับสำหรับสี่ตัวสำหรับสามตัวก็จะมี เจ็ด หก สี่ สี่ หก เจ็ดนะครับแล้วก็ ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับ ส่วนหก หกตัวเลขกลุ่มนะครับก็จะเป็นหนึ่ง หก สอง เจ็ด สี่ ศูนย์นะครับหนึ่ง หก สอง เจ็ด สี่ ศูนย์นะครับ ก็ จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ แนวทางของฮานอยกับ ลาวพัฒนานะครับถึง เท่านี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน แคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลย แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ กดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งท่านจะได้ชมคลิป ใหม่ๆนะครับที่แอดโหลดคลิปลงมา ลงโทรศัพท์นะครับ แล้วคลิปก็จะเด้งขึ้นที่หน้าจอของท่านทุกๆคนที่กดติดตามแจ้งเตือนเลยนะครับผม เสร็จแล้วจะคำหน้าจอเสร็จแล้วนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก็เหมือนเคยครับผมก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเหมือนเดิมนะครับมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเหมือนเดิมใครชอบตัวไหนเลขไหนรอบไหนนะครับ ก็นำไปลงทุนแล้วก็เสี่ยงโชคได้นะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ ท้ายสุดนี้นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี และผู้ชมทุกๆท่านนะครับจงโชคดี มีเงินเข้ากระเป๋าตังค์ทุกวันนะครับใครเข้ามาชม ช่องบ้าน บ้านลัคกี้ก็ขอให้ โชคดีลัคกี้เหมือนชื่อช่องนะครับผม ขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไป ทุกๆวันนะครับผม ขอให้เงินไหลทอง เงินไหลนองทองไหลมานะครับเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันนะครับ ก็ขอขอบคุณ นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่สนับสนุนนะครับและเป็นกำลังใจให้ ทางช่องบ้านลัคกี้นะครับเป็นช่องน้องใหม่นะครับผม ก็ขอขอบคุณ ที่ติดตามรับชม ทุกคลิปนะครับทุกวันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ